นะพระใหม่สึกกันไปหมดเรียบร้อย เหลือแต่พระผู้เฒ่าเฝ้าวัดที่นี่ นะ ตรงก็เป็นวัดหลวงมีแต่หลวงตาที่นี่ เมื่อวานนี้มีโยมถามเข้ามาว่า รู้อาการของนิวรณ์ ทำยังไงนะโดยเฉพาะความฟุ้งซ่าน นะ ก็ฟุ้งก็รู้ว่ามันฟุ้งแค่นั้นแหละ อาการฟุ้งเป็นยังไงล่ะมันความคิดมันไม่ใช่ความคิด ไม่มาเป็นเรื่องเป็นราวเงี้ยนะ นั่นแหละอาการฟุ้ง ไม่มาเป็นประโยคคำพูดอะไรเงี้ยนะ ไม่ใช่เสียงพากย์ที่อยู่ในหัว แต่มันไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะอาการของโมหะที่มันครอบงำ จิตอยู่นั่นนะนั่นคืออาการฟุ้ง จะทำยังไงให้มันสงบไม่ต้องทำยังไงหรอกถ้ารู้ทันความฟุ้งเดี๋ยวมันค่อยๆ ความฟุ้งค่อยๆเบาลงไปเอง ความสงบก็จะเกิดขึ้นเองแค่นั้นแหละ นะ นิวรณ์ถ้าพูดโดยสรุปก็คือโลภะโทสะโมหะ แบบหยาบๆที่มันทำงานอยู่แค่นั้นเอง เมื่อไหร่ที่สมาธิเกิดนิวรณ์ก็ดับไป นะถ้ายังมีนิวรณ์ห้าอยู่ นะ ก็แปลว่าจิตยังไม่เป็นสมาธิแค่นั้นเอง นะพูดโดยสรุปก็คือความชอบไม่ชอบง่วงฟุ้งสงสัยห้าอย่าง นะก็รู้มันโดยตรงนั่นแหละมันชอบ มันชอบในอารมณ์นี้อย่างเช่นนึกถึงเรื่องของ รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะที่น่าใคร่น่าพอใจนะ นะ จิตก็ชอบในอารมณ์นั้นอยู่อย่างนี้นะ เรียกว่ากามฉันทะอย่างนี้นะเวลามันเกิดขึ้น มันจะมีความชอบตามมานะอย่าไปอยู่เรื่องราวที่มันกำลังปรุงแต่งเป็นความคิดอยู่ในขณะนั้นนะ นะมันอารมณ์ที่กระทบเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนั่นแหละมันก็จะปรุง นะถ้าเป็นอารมณ์ที่น่าชอบใจนะ มันก็จะชอบอยากจะให้อยู่นานๆคิดแล้วก็เพลิดเพลินพอใจยินดี นะ นะดูอาการของใจตัวเองดิชอบรู้ว่าชอบ ถ้าชังก็รู้ว่าชังอย่างเช่น มันปรุงแต่งเรื่องของโทสะขึ้นมา ความโกรธความเกลียด นะ ความหงุดหงิดรำคาญอะไรทั้งหลายเนี่ยมันโผล่ขึ้นมา ความอิจฉาริษยาหึงหวงนี่นะ นะเมื่อเช้านี้ก็มีโยม ปรึกษาหึงหึงสามี นะ สามีมาวัดแล้วก็จะมาติดหญิงอะไรเงี้ยนะ นะ เพราะว่าเขาไม่ได้มีอะไรหรอกนะ ก็แค่พี่น้องที่มาปฏิบัติธรรมด้วยกัน นะแต่ความหึงนี่มันไม่เข้าใครออกใครนะ มันความหึงเป็นยังไงโทสะก็กุ้มลุมทำร้ายใจตัวเองอย่างนั้นไม่ไปไหนมาไหนนะ นะก่อวิบากกรรมอยู่ที่ใจตัวเองนั่นแหละทุกข์ปางตายอยู่คนเดียว นะ นี่ทำยังไงก็รู้ทันอาการที่มันไม่ชอบในอารมณ์เนี้ยนะเวลาภาวะพวกนี้มันเกิดมันจะนะจิตมันมีทุกขเวทนาเป็นผล นะไม่มีใครอยากจะให้มันทุกข์นะมันก็ไม่ชอบอยากจะให้มันหายเร็ว อยากจะให้มันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยนะ นั่นก็อยู่มันอยู่อย่างนั้นนะยิ่งเกลียดมันมันก็ยิ่งอยู่นะแปลกอย่างนั้นนะทำยังไงก็รู้ทันมันสิ รู้ทันอาการที่มันไม่ชอบนั้น ดูอาการของโทสะเหล่านั้นอาการพยาบาทอาฆาตมาตร้ายอะไรก็แล้วแต่ ที่มันกำลังเกิดขึ้นที่ใจอย่าไปอยู่ความคิด นะแต่ไปอยู่ความคิดมันก็ปรุงคิดอยู่นั่นแหละ นะ อยากจะทำร้ายเขาอยากจะ ทำโน่นทำนี่สารพัดน้อยอกน้อยใจเสียอกเสียใจเรื่อยไปนะ นะเวลาโทสะมันทำงาน นะ รู้ทันอาการของมันอ๋อมันหน้าตาเป็นอย่างนี้อย่าเอาความคิดมาเอี่ยวนะความคิดมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆความคิดที่จะก่อให้เกิดโทสะมันเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ นะให้ดูอาการของจิตตัวเองโดยตรงนะมันจะดับที่ต้นเหตุอย่างรวดเร็ว นะ ไอ้สองตัวนี้ยังง่ายนะไอ้สองตัวแรกเนี่ยเพราะมันหยาบๆเวลามันเกิดใหม่ๆนี่มันหยาบนะเวลาเราปฏิบัติใหม่ๆนะ นะยกเว้นพวกภาวนามานานแล้วก็จะละเอียดไปกว่านั้นอีก นะ นิวรณ์นี่อยู่กับเราอยู่ อยู่อย่างนั้นแหละตราบใดที่ยังละมันไม่ได้นะยังละโทสะ ยังละราคะปฏิฆะไม่ได้ก็ยังทำงานมันอยู่โดยปกติ นะ เราก็จะเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆแค่นั้นแหละ วันวันหนึ่งเห็นเห็นมั่งหรือเปล่าเราชอบเราชังอะไรมั่งเวลาจิต เขาทำงานเนี่ยนะจิตเจตสิกเขาทำงานร่วมกันอยู่เนี่ย เดี๋ยวก็ชอบเดี๋ยวก็ชังเดี๋ยวก็ชอบเดี๋ยวก็ชังทั้งวี่ทั้งวันไม่มีเรื่องอื่นนะ นะก็รู้ทันเข้าไปแค่นั้นเอง นะ ตัวที่ยากคือตัวง่วงนะ ตัวถีนมิทธะ นะ สลึมสลือจิตมันขี้เกียจเจตสิกมันก็ขี้เกียจที่จะเข้าไปรู้อารมณ์ทั้งหลายนะ นะเหมือนจะรู้แต่ไม่รู้ กำกำกึ่งกึ่งครึ่งหลับครึ่งตื่น สลึมสลือเออเออเบลอเบลอ สภาวะมันเป็นอย่างนั้นรู้ยาก ให้รู้อาการของมันรู้ยากหน่อยนะแต่ว่าพอเราฝึกดูฝึกรู้ไปสักระยะหนึ่งก็จะค่อยเห็นมันชัดขึ้นมาเองอ๋อ อาการมันเป็นเออเอออย่างนี้เองมันเบลอเบลอมันมึนมึนอะไรแปลกๆเนี่ยนะ เหมือนมี ฟิล์มบางๆม่านบางๆมาบังไว้ เข้าไปรู้อารมณ์อะไรก็ไม่ชัดสักอย่าง มันจะรู้สึกได้เอง เวลาใหม่ๆก็ส่วนมากก็พอง่วงก็ไปกับมันแล้ว นะหายใจไปสองสามปืดหลับไปแล้วนะ หาผ่านไปห้าทีเสียที วืดขึ้นมาใหม่ นะรู้สึกตัวหน่อยๆนึงไปอีกแล้วอย่างนั้นนะ ผงกหน้าผงะหลังอย่างนั้นนะนะเวลาถีนมิทธะมันเกิด แต่พอเราฝืนที่จะรู้มันไปเรื่อยๆนะอย่าไปสู้กับมันนะ นะฝืนตัวเองที่จะรู้สึกรู้สึกรู้สึกไปตรงๆเนี่ยมันจะค่อยเห็นอาการนี้ชัดนะบางที มันจะประหลาดอย่างหนึ่งคือไอ้อาการเออเออก็ยังอยู่นะแต่อีกส่วนหนึ่งมันตื่นอยู่ มันก็ไปดูมันก็ไปเห็นอาการนั้นอยู่อย่างนี้ก็มีนะอันนี้แปลว่าภาวนามา สักระยะหนึ่งแล้วพอสมควรแล้วนะ สติก็จะเริ่ม ตื่นตัวมากขึ้นง่ายขึ้น นะบางทีง่วงๆเนี่ยง่วงจะขาดใจเนี่ยแหละพอดูไปดูไปดูไปอยู่มันตื่นโพล่งขึ้นมาเลยก็มี หายง่วงปิดทิ้งเลยก็มี นะสภาวะอย่างนี้มีอยู่ นะก็ไปสังเกตดูถีนมิทธะมันไม่ได้ง่วงจริง นะจิตมันขี้เกียจ ไม่ใช่ร่างกายอ่อนเพลียแล้วอยากนอน อยากต้องการพักผ่อนไม่ใช่นะจิตมันขี้เกียจเฉยๆ นะพอมันตื่นแล้วทีนี้ก็ ทีนี้ก็จะไปฟุ้งแล้วทีนี้นะ <laughs> พอมันตื่นจากง่วงมาทีนี้เผลอพักเดียวไปฟุ้งอีกแล้ว สลับฟุ้งกับง่วงง่วงกับฟุ้งสลับไปสลับมาอย่างนั้นปฏิบัติใหม่ๆเป็นอย่างนั้น นะ นะอันนี้ง่วงฟุ้งเนี่ยอธิบายไปแล้วนะ แล้วก็สงสัยเนี่ยไอ้นี่หนักสุดตัวสงสัยเนี่ยตัววิจิกิจฉา เป็นอาการของโมหะอย่างหนึ่งเหมือนกันวิจวิจิกิจฉา แล้วก็จิตที่มีโมหะ นะมันจะลังเลเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้อย่างเงี้ยนะ นะเป็นอย่างนั้น นะ จับจด นะไม่ตัดสินใจ จริงจังมั่นคงเพียงพออะไรเงี้ยมันก็จะสงสัยใช่ไหมถูกไหมปฏิบัติถูกไหมพุทธเจ้ามีจริงไหมอาจารย์สอนถูกไหมสารพัดมันจะปรุงแต่งสารพัด นะไม่ใช่สงสัยเรื่องอื่นนะสงสัยเรื่องของการภาวนาเนี่ยสงสัยเรื่องอื่นนะ นะ ทำยังไงอาหารถึงจะอร่อยทำไงถึงจะทำข้อสอบนี้ได้ไม่ใช่กันนะสงสัยพวกนั้น นะ ไม่เกี่ยวนะอันนี้เกี่ยวเรื่องของการภาวนามรรคผลนิพพานมีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยนะ วิจิกิจฉามันก็จะทำงาน นะ นี่พอมันทำงานทำไง นะก็ ให้ ข้ามพ้นความสงสัยนะจำจำ ศัพท์นี้ไว้ให้ดีนะเพราะว่าพระเจ้าสอนไว้อย่างนี้ ให้ข้ามพ้นความสงสัยสงสัยรู้ว่าสงสัย แล้วทิ้งเลยอย่าไปร่ำไร อย่าไปหาคำตอบส่วนมากนักภาวนาหน้าใหม่ชอบไปหาคำตอบ เอ๊ะเพราะอย่างโน้นเพราะอย่างนี้เนี่ยพอมีความสงสัยเกิดขึ้นมาคิดหาคำตอบจริงกันเลย คำตอบที่ได้มารู้แล้วแต่ผิดทั้งนั้นนะความคำตอบแบบโลกโลกโลกิยะมาตอบ นะมันไม่ได้เกี่ยวกับสภาวะที่มันเกิดขึ้นในขณะนี้หรอก นะมันก็จะปรุงแต่งมันไปสารพัดตามความรู้เดิมของตัวเองตามสัญญาเดิมของตัวเองมีแค่นั้น นะเวลาความสงสัยมันเกิด พระพุทธเจ้า จึงสอนให้ข้ามพ้นความสงสัย นะ สงสัยรู้แล้วรู้แล้วก็อย่าไปร่ำไรทิ้งเลยนะ กลับไปอยู่กับอารมณ์กรรมฐานของตัวเองทันทีนะข้ามพ้นความสงสัย นะอย่าไปยุ่งกับมันยิ่งยุ่งก็พายุ่งอย่างนั้นแหละนะ ปรุงแต่งร่ำไรอยู่อย่างนั้นแหละ นะทิ้งเลย นะอันนี้นิวรณ์ห้าเขาทำงาน นะโน่นแหละ เป็นพระอรหันต์เมื่อไหร่เนี่ยถึงจะไม่มีนิวรณ์เกิด นะตราบใดที่ยังไม่ใช่พระอรหันต์ก็ยังเกิดอยู่อย่างนั้นแหละนะวิจิกิจฉานี่คนที่จะละได้ก็คือพระโสดาบันเป็นต้นไป นะโสดาบันบุคคลนะถึงจะละความสงสัยความลังเลในการประพฤติปฏิบัติในการภาวนาได้ นะ สังเกตดูตัวเองเหมือนกันเวลาเราปฏิบัตินะโอ้เที่ยวไปตะเวนถามครูบาอาจารย์ที่โน่นที่นี่ นะเดี๋ยวก็โผล่หน้ามาอีกแล้วมันสงสัยอันนี้มันคืออะไร ที่เหตุนี้มันเป็นยังไงจะแก้ยังไงที่ทำนี้ถูกไหมสารพัดจะถาม ปฏิบัติอยู่นี่มันถูกไหม สงสัยอยู่นั่นแหละ แต่พอถึง เข้าจิตเข้าสู่กระแสพระนิพพานได้เมื่อไหร่เลิกถาม เลิกถามเลิกสงสัยมันรู้อยู่แล้วมันเห็นแล้ว นะทางที่จะไปมรรคผลนิพพานอยู่ตรงไหนเนี่ยเห็นแล้ว เลิกสงสัยแล้วทีนี้มีแต่จะมุ่งหน้าไปแค่นั้นเองช้าเร็วก็แล้วแต่บุญบารมีของแต่ละคนแล้วแต่ความภาคเพียร แล้วแต่สติปัญญา นะ แล้วแต่วิบากกรรมอะไรจะมาขวางหรือเปล่า <laughs> ด้วย นะเยอะแยะไปหมดนะไอ้ตัวที่จะขวางเนี่ยนะ นะมันเป็นของมันอย่างนั้นเอง โดยเฉพาะไอ้เกี่ยวเรื่องของคนนี่แหละมันจะโผล่มาแล้ว นะถ้าละความสงสัยได้เมื่อไหร่แล้วเอาละมาละ เดี๋ยวคนโน้นมาคนนี้มาคนนั้นเคยเป็นคู่กันมาก่อนแล้วก็จิตจะเข้าไปเกาะเกี่ยวแล้วทีนี้ นะชาติโน้นชาตินี้มาแล้ว นะ เคยเกิดเป็นผัวเป็นเมียกันมาก่อนนะมาแล้วทีละรายสองรายโผล่มาเรียงแถว นะ พักสักระยะหนึ่งนะสองปีสามปีแล้วแต่ก็จะหลุดออกมาได้แต่ละรายสองรายเนี่ยนะค่อยๆคลายออกทีละคนสองคนเนี่ยมาเอง นะนี่เรื่องปกติ นะ เดี๋ยวก็เจอเองนะถ้าเราถึงตรงนั้นนะ นะเราเรียกบางทีเราเรียกกันว่า เนี่ย ธิดาพญามารจะโผล่มาแล้วถ้าเป็นพระนะ ที่เคยเป็นคู่กันมาเดี๋ยวโผล่มาแล้วไปเห็นหน้ากันแล้วมันช็อตทันทีนะคนที่เคยคู่กันมาก่อนเนี่ยนะ มันช็อตสุน spark ทันทีนะ นะจิตเข้าไปเกาะเกี่ยวแล้วนะเพราะอะไรเพราะว่าโสดาบันก็ยังไม่ได้ละกิเลสอะไรละแต่วิจิกิจฉาแค่นั้นเองนะโลภะโทสะโมหะยังอยู่ครบนะ นะ ราคะก็ยังไม่ได้ละเลยนะกามราคะยังไม่ได้ละ นะยังไงก็ยังต้องเจออยู่เงี้ยนะแต่ว่ามันจะไม่ย้อนกลับไปที่เดิมแล้วล่ะนะ นะตายเกิดจะไม่เกินเจ็ดชาติแล้วเงี้ยนะ นะส่วน ตัวกามฉันทะตัวพยาบาทเนี่ยคือตัวราคะและตัวปฏิฆะ นู่นพระอนาคามีนู่นถึงจะละได้นะ พระสกทาคามีก็แค่ขัดเกลาให้เบาบางลงไปนั่นเอง นะเป็นอย่างนั้น นะส่วนตัว นะอุทธัจจะเงี้ยความฟุ้งซ่านนะพระอรหันต์ถึงจะละได้นะ นะถีนมิทธะอะไรยังมีอยู่ไหมก็ยังมีอยู่ นะสำหรับพระอริยบุคคลในระดับอื่นๆนะ นะเพราะยังไงเจตสิกเหล่านี้ก็ยังทำงาน อยู่ นะเพราะฉะนั้นก็ไปเฝ้าสังเกตดูกันแล้วกันนะ นะที่พูดนี้คือพูดโดยวิชาการ ทั้งภาควิชาการทั้งภาคปฏิบัติภาวนานี่แหละจากประสบการณ์ที่เจอมายังไงก็ต้องเจอนะทุกรายต้องเจอทั้งนั้นนะนิวรณ์เนี่ยอย่าไปมองว่ามันเป็นอุปสรรคขัดขวางอะไรนะ แต่ว่ามันเป็นอารมณ์กรรมฐานอย่างหนึ่งนะ นิวารณะปัปพะนะเป็นหนึ่งในธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเป็นอารมณ์กรรมฐานอย่างหนึ่งนะเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้เท่าทันได้เมื่อไหร่ก็จะเป็นข้ามเป็นสะพานที่จะข้ามไปสู่มรรคผลนิพพานได้โดยง่ายแค่นั้นเอง นะตราบใดที่ยังไม่พ้นจากนิวรณ์ก็แปลว่าก็จะเป็นเครื่องวัดว่าเออสภาพจิตของเราถึงระดับไหนแล้ว ไม่ต้องไปถามครูบาอาจารย์ที่ไหนเวลาเราปฏิบัตินะเราละนิวรณ์ตัวไหนได้บ้างแล้วเนี่ยจะรู้ นะเอาตอนนี้มันไม่มี ความสงสัยอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะไม่ต้องไปถามใครอ๋อเราเราถึงตรงนี้แล้วอย่างเงี้ยนะ เอาตอนนี้เราไม่มี นะกามราคะไม่มีปฏิฆะอยู่แล้วอ๋อเราถึงตรงนี้แล้วบรรลุขั้นนี้แล้วอย่างเงี้ยนะ อย่าเข้าข้างตัวเองก็แล้วกันนะเฝ้าสังเกตดูไปเรื่อยๆ แล้วมันก็จะเห็นเองนะอันนี้ก็ฝากเอาไว้ วันนี้ยังมีสอบอารมณ์ในห้องหลายกลุ่มอยู่นะวันอาทิตย์ นะก็จะทำวัดก่อนสิบนาทีนะ